เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมทุกวันนี้เนี่ยแม้ว่ารถเกียร์ออโต้เนี่ยจะเป็นรถที่มันขับง่ายสบายแต่ทำไมเกียร์ธรรมดาก็ยังมีขายอยู่ในปัจจุบันแสดงว่ามันต้องมีข้อดียังไงแน่นอนติดตามชมในคลิปครับ เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่ารถยนต์เนี่ยมันจะประกอบไปด้วยรถเกียร์ธรรมดาหรือว่าเกียร์กระปุกกับรถเกียร์ออโต้การใช้งานก็คือถ้าเป็นเกียร์ออโต้เนี่ยเราก็มีแต่เหยียบคันเร่งกับเบรกเท่านั้นสองอย่างแต่ถ้าหากว่าเป็นรถเกียร์กระปุกเนี่ยหรือเกียร์ธรรมดานะครับมันก็จะมีเรื่องการเหยียบคลัตช์เข้ามาเกี่ยวข้องในการที่เราจะเปลี่ยนเกียร์หรือการจะออกตัวอะไรต่างๆพวกนี้มันก็จะยุ่งยากมากกว่านิดหน่อยทีนี้เรามาพูดถึงว่าแล้วทำไมในเมื่ออย่างเงี้ยมันยุ่งยากไม่เปลี่ยนไปใช้รถเกียร์ออโต้กันหมดเลยละครับมันมีข้อดีแตกต่างกันนะครับข้อดีเป็นยังไงเรามาดูกันครับอันที่หนึ่งในเรื่องของความทนทานข้อดีของเกียร์ธรรมดาเนี่ยก็คือความทนทานเนื่องจากชุดเกียร์เนี่ยชุดเกียร์กระปุกหรือเกียร์ธรรมดาเนี่ยมันจะไม่ซับซ้อนเหมือนกับพวกรถเกียร์ออโต้ดังนั้นจุดเสียหรือจุดซ่อมเนี่ยมันจะน้อยกว่าแถมยังเป็นเทคโนโลยีที่ผ่านการทดลองผ่านการพัฒนาอะไรเนี่ยมาอย่างยาวนานเลยอาจจะมีปัญหาเพียงแค่เรื่องระบบคลัตช์บ้างที่กรณีวิ่งมาถึงหลักแสนกิโลเมตรอะไรเงี้ยเราก็อาจจะต้องเปลี่ยนคลัตช์ใหม่ยกชุดดังนั้นเราอาจจะเคยได้ยินคำพูดที่บอกว่ารถเกียร์ธรรมดานะครับเครื่องยนต์มักจะพังก่อนเกียร์ซะอีกส่วนอันที่สองนะครับรถเกียร์ธรรมดาเนี่ยหรือเกียร์กระปุกมันประหยัดน้ำมันกว่าเกียร์ออโต้ครับเพราะว่าเกียร์ธรรมดาเนี่ยข้างในเนี่ยจำนวนชิ้นส่วนของมันมันจะน้อยกว่าระบบรถเกียร์ออโต้ดังนั้นมันก็เลยทำให้การถ่ายทอดพละกำลังจากเครื่องยนต์ไปสู่ล้อเนี่ยให้ผลดีกว่าในขณะเดียวกันมีอัตราสิ้นเปลืองที่ต่ำกว่ายิ่งถ้าหากว่าเป็นรถเก่านะครับที่มีอายุการใช้งานมานานเนี่ยเราจะยิ่งเห็นความแตกต่างที่ชัดเจนเลยว่าความประหยัดของมันเนี่ยมันจะประหยัดได้มากกว่ารถเกียร์ออโต้เลยแต่อย่างไรก็ดีนะครับอันนี้ต้องใส่ปอลอทิ้งไว้นิดนึงนะครับรถเกียร์อัตโนมัติก็ผ่านการพัฒนามาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับดังนั้นอัตราสิ้นเปลืองณตอนนี้แทบจะไม่ห่างกันมากแล้วนะครับอันที่สามครับค่าบำรุงรักษาที่ต่ำกว่าเกียร์ธรรมดาเนี่ยมันจะต้องมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ไม่ได้แตกต่างจากรถเกียร์ออโต้แต่ว่าค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ธรรมดาต่อครั้งเนี่ยมันจะถูกกว่าเลยจึงทำให้ค่าใช้จ่ายในระยะยาวของรถเกียร์ธรรมดาเนี่ยมันจะต่ำกว่ารถเกียร์ออโต้และอันที่สี่ครับถ้าเราสังเกตเนี่ยคือราคารถรถใหม่เลยนะรถป้ายแดงเนี่ยมันถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาก็จะถูกกว่ารถเกียร์ออโต้สังเกตเลยนะครับว่ารถเกียร์ธรรมดาเนี่ยมันจะถูกวางให้อยู่ในรุ่นเริ่มต้นหรือว่ารุ่นกลางแต่ถ้าเป็นรุ่นท็อปรุ่นอะไรขึ้นไปเนี่ยอันนี้ไม่มีละมันจะเป็นเกียร์อัตโนมัติหมดเลยซึ่งในขณะเดียวกันนะถ้าเมื่อไปดูรถมือสองเนี่ยก็จะเห็นได้ชัดเลยครับว่ารถเกียร์ธรรมดาอันนี้ความนิยมมันก็จะน้อยกว่าแต่ว่าในขณะเดียวกันราคามันก็จะถูกกว่าเมื่อเทียบกับรถรุ่นเดียวกันปีเดียวกันอันที่ห้าครับอันนี้จะเกี่ยวกับเรื่องของการควบคุม ในการขับขี่เนี่ยมันจะ control ได้แบบสะดวกได้ง่ายกว่า เพราะอะไรครับมันเราจะเห็นภาพชัดก็ตอนขึ้นเขาลงเขาเนี่ยจะเห็นภาพชัด เพราะว่าถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาเราจะเป็นผู้ควบคุมเกียร์เอง แต่ถ้าเป็นเกียร์ออโต้เนี่ยอันนี้บางทีต้องให้สมองกลของเกียร์อัตโนมัติเนี่ยมันช่วยประมวลผลนะในการที่เราจะปรับจะเปลี่ยนเกียร์อะไรอย่างเงี้ยเพราะนั้นถ้าเพื่อนๆสังเกตอะบนดอยนะหรือว่าคนที่อยู่ที่สูงๆหน่อย มักจะนิยมใช้เกียร์ธรรมดาหรือเกียร์กระปุกเพราะว่ามันก็จะเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ด้วยสำหรับคลิปนี้คงมีเพียงเท่านี้อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยขอบคุณครับ